สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คนที่เลี้ยงวัวต้องฟังนะครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายทอดประสบการณ์จากรุ่นพี่ท่านหนึ่งที่เขาเลี้ยงวัว เป็นวัวเนื้อเนาะพี่ใช่ไหม เป็นวัวเนื้อในอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ เป็นการเลี้ยงในยามว่างนะ แล้วก็มีคนช่วยดูแลอยู่ที่บ้าน อยากรู้ว่าอ่าสถานสถานการณ์ การเลี้ยงวัวตอนนี้ยังน่าลงทุนเลี้ยงอยู่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ย
ตอนนี้เหรอ
ครับ เห็นเขาบอกว่าวัวราคาถูกเนี่ย ควร คนคนที่จะคิดจะเลี้ยงวัว ซื้อวัวมาเลี้ยงใหม่ๆเนี่ย ควรควรจะซื้อไหมหรือว่าควรจะจะรอไปก่อน
ถ้าเลี้ยงแบบให้กินหญ้าก็น่าเลี้ยงอยู่แต่ราคาวัวตอนนี้มันถูกมาก
อ้าว อืม
แต่ถ้าเลี้ยงตอนนี้ อยากให้เลี้ยงแบบเป็นพวก วัวที่มันเป็น ชาวเล่มากกว่ามันจะราคาดีชาวเล่แบบแบบเป็นลูกกระทบอะอะไร
หมายถึงวัวเนื้อใช่ไหมครับในชาโลเล่
ใช่แต่ว่าถ้าคนที่ชอบผสมเทียมวัวก็ ใส่วัวดำครับวากิวตอนนี้มาแรงวัวดำมาแรงสุด
อ๋อครับ
ราคามันจะดีกว่า
แล้วแล้ว
ถ้ามีวัวดำ
ที่พี่เลี้ยงเนี่ยจะเลี้ยงเลี้ยงแบบไหนปล่อยไล่ทุ่งหรือว่าเลี้ยงขังในคอกหรือว่ามีมีสวนมีพื้นที่ไหมอย่างเงี้ยครับ
อันนี้เลี้ยงวัวก็มันไม่ได้ปล่อยไร่ทุ่งหรอกตอนนี้มันปล่อยไร่ทุ่งไม่ได้หรอกเขาทำนาหมดแล้ว
อ๋อครับอ๋อแสดงว่ามี
แต่ถ้าเลี้ยงช่วงนี้มันก็มันเหนื่อยหน่อยถ้าเลี้ยงเยอะ เลี้ยงก็พอที่ตัวเองจะดูแลได้อะ
เอาเอาหญ้าที่ไหนให้กินครับเนี่ยตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็ตัดเนเปียอะส่วนมากก็ให้กินฟาง
อ๋อ ปลูกหญ้าด้วยแล้วแล้วมีอาหารเสริมอย่างอื่นไหมนอกจากหญ้ากับฟางครับ
ก็มีหัวอาหารนะวัวถ้าไม่ให้กิน หัวอาหารเพิ่มอ่ะมันก็ ไม่ไม่อ้วนเนาะ
มันเขาเรียกเปอร์เซ็นต์เนื้อไหมหรือหรือยังไงครับ
มันไม่เกี่ยวอ่ะเราเลี้ยงเอาลูกอ่ะเราก็เลี้ยงแต่ถ้าเรามีหญ้าที่เพียงพออ่ะ
อ๋อ อ๋อเลี้ยงเอาลูก เหรอครับ แล้วแล้วเขาเขาซื้อเนี่ยเขาซื้อตามน้ำหนักหรือเขาซื้อเขาดูตัวแล้วก็ซื้อเลยหรือยังไงครับเนี่ย
ก็ซื้อตามสายตาของเขาแหละเพราะว่าเขาก็เอาไปวางขายในตลาดเหมือนกันถ้า
อ๋อ
เขาก็ดูในสายตาว่าถ้าเขาซื้อเราได้ถูกเขาก็ได้กำไรเยอะแต่ว่า ส่วนนี้
ครับ
ช่วงนี้วัวมันถูกมันถูกมาก
ผมได้ข่าวมาว่าคุณเอาไปขายที่อะไรสักอย่างที่ว่าได้เปอร์เซ็นต์เนื้อได้อะไรสักอย่างเนี้ยที่ที่ว่าเข้าศูนย์เข้าอะไรอะ
อันนั้นมันเป็น มันเป็น วัววากิวเลี้ยงวัว พรีเมียมวัวตัดเกรดเนื้อ
โอ้ มีมีที่ส่งที่สุรินทร์ด้วยเหรอครับ
ไม่มีเราต้องเป็นสมาชิกสหกรณ์
อ๋อสหกรณ์ที่ว่าคือสหกรณ์อะไรครับส
สหกรณ์การเกษตรหนองสูงอยู่มุกดาหาร
สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์
อ๋อมุกดมุกดาหารอ๋อแล้วแล้วเวลาไปส่งนี่เราเอาไปส่งที่ไหนครับวัวเนี่ย
ก็ส่งสหกรณ์มุกดาหารอ่ะ
อ๋อขี่ไปส่งที่นู่นเลย
ก็ส่งเป็นกลุ่มอะเที่ยวละสิบตัวค่า
อ๋อต้องเป็นเป็นสมาชิก
ค่าส่งก็ตัวละสองพัน
โอ้ อุ้ยไม่
แต่ว่าถ้า
ไม่ถูกนะ
ถ้าเกษตรกรอยากทำวัวช่วงนี้ก็ถ้าคนที่ชอบผสมเทียมอ่ะแนะนำให้ใส่ ไอ้ลูกผสมวากิว ไม่ว่าจะเป็นตัวบราหมันหรือว่าชาวเล่ก็ได้มันก็จะได้ราคา
ลูกผสมวากิว อ๋อคำคำว่าวัววากิวนี่คือมันมีหลายสายพันธุ์ใช่ไหม
ดีกว่า
วากิวคือวัวเนื้อเนาะ
มันเป็นวัววากิวก็มีสายพันธุ์เดียวคือสายวาวากิวคือ
อ๋อเออเราไม่เคยเลี้ยงเนาะเอา แสดงว่า
แต่ถ้าอยากเลี้ยงวัวที่ มันเป็นลูกกระทบอยากให้ใส่พ่อพันธุ์ชาวเล่
ลูกลูกกระทบคืออะไรครับ
ก็บราหมันผสมชาเล่อะไรเงี้ยหรือชาเล่ก็ผสมชาเล่ไปเลยชา
อ๋อเป็นลูกกระทบคือผสม
ชาเล่มันจะได้ราคาเนื้อไอราคาแพงกว่าวัวบราหมัน
อืมครับครับ โอเคแสดงว่าตอนนี้พี่เลี้ยงแบบทั้งวัวพื้นเมืองและวัวสายพันธุ์วากิวด้วยใช่ไหมครับ
วัวขุน
วัวขุนวากิว โอเค อ่ะถ้าสมมุติว่าอยากจะ ไปดูฟาร์มเนี่ยไปดูได้ที่ไหนครับตัวอย่างการเลี้ยงเนี่ยอ่าระบบการจัดการ ผมเชื่อว่าน่าจะทำดีแหละถึงถึงส่งสหกรณ์ได้
ก็เราเป็นสมาชิกเราก็ ก็พอได้ตอนนี้ก็เลี้ยงวากิวไปสิบหกตัว
โอ้โหเยอะนะนี่นี่เอา อยากถ้าท่านผู้ชมอยาก ไปดูไปดูได้ที่ไหนครับบ้านบ้านอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
จะไปดูเหรอ
ดูครับ
ไปดูก็บ้านไซจารพัฒน์ครับแต่ว่า
บ้านไซจรพัฒน์ศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ โอเคขอบคุณสำหรับความรู้วันนี้ครับเดี๋ยววันหลังเราจะมาถาม กันใหม่ว่าเดี๋ยวนี้ผมจะลงทุนเลี้ยงวัว กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อวัวให้ชาวบ้านเลี้ยงแล้วเราเอาลูกเงี้ยนะสลับลูกคนละปีอย่างเงี้ยครับเนี่ยน่าทำไหมแบบนี้ครับ
ก็น่าทำอยู่เพราะเราไม่ได้เลี้ยงเองก็ถ้าเขามีคนรับแต่ว่า
อ๋อ
คนที่เลี้ยงก็ต้องเลี้ยงดีๆมีความซื่อสัตย์กับเราไง
อ๋อครับครับครับโอเคเอาแล้วเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ